จังหวัดลำพูน เดิมชื่อเมืองหริกุลชัย เป็นเมืองโบราณที่มีอายุประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ปี ตามพงศาวดารโยนก เล่าสืบต่อกันถึงการสร้างเมืองหริกุลชัย เมืองลำพูนนั้นจึงยังคงความสำคัญในทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมของอาณาจักร เมืองลำพูนจึงได้เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทย มีผู้ครองนครสืบต่อกันมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ต่อมาเมืองลำพูนจึงเปลี่ยนเป็นจังหวัดที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ปกครอง สืบมากระทั่งจนปัจจุบันนี้ ตามประกาศกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ผลการคัดเลือกกิจกรรม หนึ่งจังหวัด หนึ่งเมนู เชิดชูอาหารถิ่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย หรือชื่ออังกฤษก็คือ Thailand Best Local Food รสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แกงฮังเลลำไยของจังหวัดลำพูน ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งจังหวัด หนึ่งเมนู เชิดชูอาหารถิ่น
โอเคครับ สวัสดีครับ พี่นครนะครับเจ้าของร้านอาหารดาวคะนองลำพูน ร้านพี่อ่ะเปิดมา หกสิบ ปีแล้ว ตั้งแต่รุ่นคุณยายมาถึงคุณแม่ แล้วก็มาถึงรุ่นของพี่ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ แกงฮังเลเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเป็นอาหารเป็นองค์ความรู้เป็นวัฒนธรรม ที่ได้รับการสืบทอดมาแต่เดิมของอาณาจักรล้านนา อาณาจักรล้านนาก็คือจังหวัดในภาคเหนือตอนบนเกือบทั้งหมดนะครับ ก็จะมีวัฒนธรรมในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถบอกว่าเออแกงฮังเลเป็นของจังหวัดนั้นเป็นของพื้นที่นี้ แกงฮังเลเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นอาหารที่นานๆทีจะมีการปรุงขึ้นในเทศกาลสำคัญ เช่นวันพระหรือประเพณีสำคัญต่างๆทางพุทธศาสนานะฮะหรือไม่ก็จะเป็นงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่ งานมงคลต่างๆเหล่านี้ เพราะว่าแกงฮังเลเนี่ยมีขั้นตอนที่ทำและส่วนประกอบที่ซับซ้อนมาก ถ้าพูดถึงสมัยโบราณนะครับ การจะหาวัตถุดิบและขั้นตอนการปรุงค่อนข้างจะยุ่งยาก เพราะฉะนั้นน่ะจะทำทีเนี่ยทำในปริมาณมากๆในงานมงคลต่างๆเท่านั้นนะครับผม ถามว่าแกงฮังเลเนี่ยนะครับมันมี ความแตกต่างจากแกงฮังเลจากจังหวัดอื่นๆอย่างไรนะครับเราพูดถึงว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ดีกว่า เพราะว่าแกงฮังเลลำไยของลำพูนเราเนี่ยครับเราจะใช้ลำไยของจังหวัดซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดลำพูนเลยนะครับเข้ามาเป็นส่วนประกอบในแกงฮังเลลำไยซึ่งจะทำให้แกงฮังเลลำไยของเราเนี่ยมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่แตกต่างจากแกงฮังเลจากพื้นที่อื่นๆ แล้วก็โดยเฉพาะแกงฮังเลของทางร้านพี่อ่ะ จะเป็นแกงฮังเลที่ได้รับการ ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่ หกสิบ ปีอย่างที่กล่าวไว้ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับว่าคุณยายเป็นคนคิดค้นสูตรนี้แล้วเราเองอ่ะก็พยายามรักษาสูตรและมาตรฐานดั้งเดิมไว้แม้กระทั่งการทำเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในครัวว่าเรายังใช้ฟืนอยู่เรายังไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะครับผม
และลักษณะของแกงฮังเลลำไย ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากแกงฮังเลในจังหวัดอื่นของพื้นที่ภาคเหนือตอนบน จะมีลำไยอบแห้งเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมมันให้กับแกงฮังเลของเรา นั่นทำให้แกงฮังเลของเรานั้นมีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวขึ้นไปอีก ขั้นตอนแรกตั้งเตาถ่านโดยใช้ฟืนเป็นหลัก กลิ่นของฟืนจะทำให้มีความรู้สึกของกลิ่นหอมที่มีกลิ่นอายของธรรมชาติเพิ่มเข้ามา การใช้เตาถ่านในการต้มหรือตุ๋นอาหาร มีข้อดีในเรื่องของการใช้ไฟอ่อนได้ดีกว่าเตาแก๊ส จึงเหมาะกับการทำอาหารที่ต้องใช้เวลาในการเคี่ยวนาน เพื่อให้อาหารอ่อนนุ่ม ละมุน และละลายในปาก และวิถีดั้งเดิมโดยการใช้เตาที่สืบทอดมาจากคุณยายบุญทองเมื่อ หกสิบ ปีก่อน เลยอยากที่จะรักษาวิถีดังเดิมนี้ไว้ ต่อมาก็ตั้งกระทะให้ร้อน จากนั้นเอาพริกแกงที่เราเตรียมเอาไว้ไปคั่ว หรือทางภาษาเหนือเรียกว่าเอาไปจ่าวไว้ จนให้เกิดกลิ่นหอม จากนั้นจึงเอาเนื้อหมูไปคลุก หรือผัดให้ตัวพริกแกงเข้าไปในเนื้อหมู และส่วนต่อมา เคล็ดลับก็คือต้องคนอยู่ตลอดเวลา เพราะเราใช้เตาถ่าน ถ้าเราไม่หมั่นคน หมูอาจจะเกิดไหม้และติดกระทะได้นั่นเองค่ะ การทำแกงฮังเลไม่ใช่แค่การทำแกงแล้วให้มันจบๆไป หัวใจสำคัญเลยนั้นก็คือการควบคุมอุณหภูมิของความร้อนของไฟและฟืนอยู่ตลอดเวลา เข้าสู่ขั้นตอนที่สอง เราจะใช้ไฟปานกลาง แต่จะทิ้งไม่ได้นะคะ เราจะต้องคนอยู่ตลอดเวลาในช่วง หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงแรกนั่นเองค่ะ ส่วนระยะที่สาม เราจะใช้ไฟอ่อนๆ หนึ่งชั่วโมงสุดท้ายของการทำแกงฮังเล จากนั้นเราจะใช้สมุนไพรชูกลิ่น เช่น ขิง หอม กระเทียม และลำไยอบแห้ง ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน พอตุ๋นจนได้ที่แล้ว หมูแตกมันหมด สีสวยสดงดงามได้ที่ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแกงฮังเลลำไยแล้วล่ะค่ะ และที่สำคัญเราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือ ส่วนผสมหลักชูรสให้กับตัวอาหารประจำจังหวัดลำพูนก็คือ ลำไยอีดอ เป็นหนึ่งในลำไยกะโหลกที่เป็นพันธุ์ลำไยที่ให้ผลขนาดใหญ่ มีเนื้อหนา รสหวาน และมีหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งลำไยอีดอจะมีผลขนาดปานกลาง มีเม็ดขนาดเล็ก รสหวาน กรอบ เป็นลำไยที่มักออกดอกและเก็บผลผลิตก่อนพันธุ์อื่นๆ นอกจากนี้ แกงฮังเลยังมีคุณภาพทางโภชนาการสูงมากอีกด้วย เพราะมีทั้งเนื้อ เครื่องแกง เครื่องเทศต่างๆ พร้อมกับความมันของหมูปนเข้ามาด้วย เพื่อให้พลังงานแก่ร่างกายเรา และมีรสชาติที่เค็มเปรี้ยว เนื้อนุ่ม เคล้ากลิ่นเครื่องเทศ แค่ฟังก็น่ากินแล้วล่ะค่ะ นอกจากแกงฮังเลลำไยแล้ว อาหารขึ้นชื่ออีกอย่างของจังหวัดลำพูนก็คือ ข้าวซอยลำไย มีคำพังเพยว่า ใครที่มาเชียงใหม่ ถ้าไม่ได้กินข้าวซอย ไม่ไปถึงดอยสุเทพ ก็เหมือนกับว่าไม่ได้มาถึงเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ดังนั้นก็เท่ากับว่า ข้าวซอยเป็นอาหารคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ แต่ว่าถ้าไม่ได้มากินข้าวซอยลำไย ก็เท่ากับว่าไม่ได้มาถึงจังหวัดลำพูน
อ่าถ้าพูดถึงข้าวซอยลำไยมีความแตกต่างและความเหมือนยังไงนะครับ ความเหมือนที่แตกต่าง พี่ต้องเล่าความประวัติความเป็นมาของข้าวซอยให้พวกเราฟังกันก่อน ว่าข้าวซอยเนี่ยแต่เดิมนะฮะก็คือในสมัยก่อนพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยข้าวซอยเนี่ยเป็นอาหารที่ได้รับเอาวัฒนธรรมมาจากกลุ่มพ่อค้าคนจีนคือทางเสฉวนนะครับ เข้ามาทำการค้านะฮะหนึ่งในสามเส้นทางหลักของการค้าของพ่อค้าชาวเสฉวนเนี่ยก็คือที่เชียงใหม่เป็นจุดศูนย์กลางเป็นหนึ่งในเส้นทางนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมีคาราวานมีกลุ่มพ่อค้าเข้ามาทำการค้าขายมีเส้นทางค้าขายโดยปกติแล้วก็จะมีการตั้งรกรากของคนจีนฮ่อก็คือกลุ่มคนจีนเสฉวนนั่นเองนะฮะในพื้นที่แถวเชียงใหม่เขาเรียกว่านำเอาข้าวซอยเนี่ยเข้ามาทานด้วยแต่เดิมข้าวซอยเนี่ย ทำไมถึงชื่อข้าวซอยอย่างนี้ดีกว่าก็คือข้าวซอยนะฮะคนเสฉวนเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวซอยน้ำใสคือไม่ได้มีน้ำกะทิน้ำข้นและมีเครื่องเทศอย่างปัจจุบันเลยนะครับก็คือคนจีนฮ่อเนี่ยเข้ามาตั้งรกรากทำการค้าขายเปิดร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะคนจะเริ่มรู้จักข้าวซอยจากในสมัยปลายๆของศตวรรษที่สิบเก้านะครับ เราก็จะเริ่มรู้จักข้าวซอยแล้วล่ะแต่มันเป็นข้าวซอยน้ำใสคนจีนนะครับได้นำเอาแป้งสาลีมาผสมกับไข่มาผสมกับเกลือน้ำแล้วก็เอามาคลุกเคล้าแล้วก็เอาเอามารีดให้เป็นแผ่นบางๆจากนั้นก็ใช้มีดซอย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 คือสับนะครับลงไปในน้ำร้อนๆเลยแล้วก็ลวกเป็นเป็นเส้นสดเขาเรียกว่าเส้นสดแล้วก็เอามาใส่ในซุปน้ำใสลักษณะคล้ายๆกับบะหมี่น้ำใสนั่นเลยนะฮะต่อมาหลังประมาณปีถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะมีพ่อค้า ชาวเสฉวนนั่นแหละคือจีนห่อแล้วนะฮะเข้ามาตั้งเปิดร้านขายข้าวซอย ที่หลังตลาดวโรรสนะฮะแถวศาลเจ้ากวนอูนะฮะคือถ้าพี่จำไม่ผิดเขาเรียกว่าตอกข่วงเมรุตรงนั้นแล้วก็พ่อค้าคนจีนคนนี้ร้านข้าวซอยตรงนี้ก็ได้รับการเขาเรียกว่าปรับแล้วก็เปลี่ยนสูตรให้มันมีลักษณะที่เหมาะสมกับคนทางเหนือ อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มเอาน้ำกะทิเข้าไปผสม
สิ่งที่ทำให้ข้าวซอยลำไยแตกต่างจากข้าวซอยทั่วไป เพราะมีการใส่ลำไยทำให้น้ำข้าวซอยมีรสชาติที่หวานขึ้นมาลดความเผ็ดจัดจ้านของพริกแกงลง ขั้นตอนและวิธีการทำข้าวซอยลำไย โขลกเครื่องแกงทั้งหมดให้ละเอียด นำลงไปในหม้อให้ใส่เกลือและไก่ลงไป ใส่หางกะทิ ตั้งไฟอ่อนหมั่นคนเสมอ พอเดือดแล้ว รอสักพักให้เดือดอีกครั้ง จากนั้นให้หรี่ไฟเคี่ยวต่อให้เนื้อไก่นุ่มได้ที่ นำกระทะตั้งไฟใส่เครื่องแกงที่โขลกลงไปผัดจนหอม เทเครื่องแกงที่ผัดจนหอมลงใส่ในหม้อต้มเนื้อ รอดูให้ไก่นุ่มได้ที่อีกครั้ง จากนั้นจึงเติมหัวกะทิและปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ และลำไยลงไปสุดท้าย ก่อนจะปิดฝาหม้อตั้งทิ้งไว้ จากนั้นก็มาในส่วนของเส้น นำเส้นบะหมี่เหลืองหนึ่งก้อนไปทอดในน้ำมันให้เหลืองกรอบ ประมาณ สามถึงห้า วินาที ก่อนจะตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน สุดท้ายก็ให้วางหมี่กรอบลงข้างบน ตักน้ำแกงใส่ถ้วย แล้วก็เป็นอันพร้อมเสิร์ฟค่ะ โดยเราจะเสิร์ฟพร้อมหอมแดง ผักกาดดอง พริกผัดน้ำมัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานค่ะ ข้าวซอยมีรสเผ็ดครีมและมัน และรสชาติที่ปรุงจากกะทิ พริกแกงเหลือง และส่วนผสมของเครื่องเทศ เช่น ยี่หร่า ผักชี ขมิ้น และพริก เป็นอาหารจานเดียวที่กะทิเป็นส่วนประกอบ จึงให้พลังงานสูง มีโปรตีนและไขมันจากเนื้อไก่ รวมทั้งคาร์โบไฮเดรตจากเส้นบะหมี่ นอกจากนี้ยังมีกากใย ธาตุเหล็ก และแคลเซียม เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ทั้งแกงฮังเลลำไยและข้าวซอยลำไยของจังหวัดลำพูนก็ไม่น้อยหน้าของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ ความแปลกใหม่ที่ใส่ลำไยอีดอเข้าไปทำให้มีรสหวานและเพิ่มวิตามินเข้าไปอีก แค่ฟังน้ำลายก็สอแล้วล่ะค่ะ และสุดท้ายนี้รสถิ่นแท้ก็อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมจนถึงตอนนี้นะคะ ว่าอยากให้คงอนุรักษ์วัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่นที่มีประวัติอย่างยาวนานให้เราได้เรียนรู้และได้เผยแพร่ให้กับลูกหลานของเราสืบต่อไป รายการรสถิ่นแท้อยากที่จะสนับสนุนให้อาหารพื้นเมืองอย่างแกงฮังเลลำไยและข้าวซอยลำไยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยของเรา สำหรับวันนี้รายการรสถิ่นแท้ก็หมดเวลาลงแล้ว อาทิตย์หน้าจะเป็นอาหารของที่ไหน จังหวัดอะไร ของทางภาคไหน คุณผู้ชมก็อย่าลืมรายการรสถิ่นแท้ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ